มาดูอีกหนึ่งข่าวสารในพื้นที่จังหวัดยะลานะคะ
ค่ะ
โดยการดำเนินงานเจ้าหน้าที่ค่ะได้มีการบินตรวจสอบพื้นที่สภาพป่าในพื้นที่ของจังหวัดยะลาและจังหวัดนราธิวาสเพื่อเป็นการป้องกันการบุกรุกป่า และก็สำรวจความเสียหายจากอุทกภัยในพื้นที่ค่ะ พลเอกจตุพรกล่ำสุพันธ์นะคะที่ปรึกษากองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้าได้มีการสั่งการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้มีการวางแผนเพื่อบินสำรวจตรวจสอบพื้นที่ป่าไม้ในพื้นที่ของจังหวัดยะลาและจังหวัดนราธิวาสและก็ได้มีการเตรียมวางแผนในการแจ้งเตือนพี่น้องประชาชนที่มีบ้านเรือนติดกับพื้นที่ขอบชายเขาที่มีความเสี่ยงต่อปัญหาอุทกภัยและดินโคลนถล่มเพื่อเป็นการป้องกันความเสียหายต่อชีวิตและทรัพย์สินของพี่น้องประชาชนในอนาคตซึ่งจากการสำรวจตรวจสอบสภาพป่าในพื้นที่ของจังหวัดยะลาได้มีการบินสำรวจจำนวน 9 จุดค่ะแล้วก็ในพื้นที่ของจังหวัดนราธิวาสอีก 15 จุดโดยเจ้าหน้าที่ได้มีการบินลาดตระเวนระยะต่ำเพื่อเป็นการบันทึกภาพและตรวจสอบภูมิประเทศเพื่อเก็บไว้เป็นข้อมูลและเฝ้าระวังการติดตามการกระทำผิดกฎหมายการบุกรุกการลักลอบตัดไม้ทำลายป่าในพื้นที่นะคะและทั้งนี้ค่ะก็ขอความร่วมมือกับพี่น้องประชาชนในพื้นที่นะคะหากพบเห็นการกระทำผิดสามารถแจ้งข้อมูลมาได้ค่ะที่สายด่วนพิทักษ์ป่าหมายเลขโทรศัพท์ 1362 หรือว่าสายด่วนกอรมนภาค 4 ส่วนหน้า 1341 ได้ตลอด 24 ชั่วโมงเพื่อร่วมกันประสานงานให้กับเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องได้ดำเนินการลงพื้นที่ตรวจสอบและทำการสำรวจพื้นที่ดังกล่าวเป็นการป้องกันร่วมกันค่ะ